เราก็ได้มาอยู่ในแบบ Murder Mystery สอง มาดูกันเราจะได้เป็น role อะไร เราได้เป็น Innocent
บริสุทธิ์ครับ ไปกันต่อ อีหยังก่อ อีหยังก่อ อมกือ น็อต
อะไร
ทำอะไรอยู่
เดินเล่นอ่ะ
เดินเล่นเหรอ น็อตแกออะดออยู่ปะ
ตอนนี้ฉันก็ใช่ฉันทำอยู่แต่คือตอนเนี้ยคือแบบเราแบบเรา
น็อตเหลืออีกกี่วิแล้วอ่ะ
เลยสามสิบกว่าวิโอ๊ย ไม่ต้องเป้าแล้วปืนจับ
จะไม่มีแรงหัวใจจากฉัน แค่มองให้
นะแกอยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอก
ฉันรู้ว่าแกอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
<laughs> อมกือโอเค อัดอยู่บ้านนอนอัดอยู่ปะ
อยู่อยู่อยู่
เธอไม่จำเป็นที่จะมา
หมดเวลาทุกคน หมดเวลาแล้วว่า
อดสนุกเลย
อดสนุกอดฆ่าทุกคนเลยอ่ะ
อุ้ยแต่แกฆ่านายอำเภอไปแล้วนะจ๊ะ
ฮะ เซิร์ฟนี้มีคนเลยว่ารอสองคนเหรอ
อมกือ อมกบ อมกือ อมกบ อมกบ อมกือ นะกระโดดฉันกระโดดแล้วฉันติดอ่ะ
เออสวัสดีค่ะ นะแกอยู่ไหนหรอ
อยู่ในห้องลับ
ไม่ได้เป็นอะไรหรอนะ
Innocent ก็คือผู้บริสุทธิ์
ต้องโชว์หลักฐานหน่อยสิ โอเคหลักฐานได้ชัดเจน
เพื่อนมีรอยเท้าอ่ะ
ฮะ
ทำไมเขามีรอยเท้ากันอ่ะ
ฮะ
ทำไมเขามีรอยเท้ากันอ่ะ
ชัด หนี แอบสิทุกคนทำไง นัดเป็น murder ทุกคน ทุกคนนัดเป็น murder มิส ทุกคนนัดเป็น murder นัดเป็น murder นัดต้องฆ่าทุกคนแล้วแหละ ทุกคนนัดเป็น murder ทำทำไงดีเราต้องแอบใช่ปะ นั่นไงทุกคนนั่นนะเราแต่งตัวเป็นเบคอนอยู่อะ เบคอนผู้หญิงนะทุกคน
โอ้ย ติดเก้าอี้
เพื่อนแล้วสี่ศูนย์เจ็ดแปดเก้าแปด
อืม อันนี้คืออะไรเหรอ น้อง น้องแมว เชือก
อุ้ยน้องแมวนอน เย้ ทุกคนมีคนปรับเพื่อนเราได้สำเร็จโอ้โหเพื่อนเราเดินหน้าสวยมาก เราก็
อมเกลือเบื้องหลังคลิปอื่นก็ได้
ทุกคนตอนนี้เราก็ ได้เลือก map House ชูมันเราเราน่าจะได้แบบนี้นะ House ชู
แกฉันให้เพื่อนพาไปเที่ยว
ว้าวทุกคนเราขอไปด้วย
เพื่อนเดินไม่รอดอะ เดินไปนี่ อังกฤษ
ฉันอยากเป็น murder แต่ฉันก็คงไม่ได้เป็นฉันได้เป็น innocent เช่นเคย
ฉันเป็น innocent
ใช่ฉันเชื่อหรอกว่านัทไม่ได้เป็นเพราะว่านัทเป็นแล้วตาย
อาจจะเป็นซ้ำตาที่สองก็ได้นะ
อ่าพูดว่าอาจมันก็ไม่ได้เป็นแล้วนะ ไม่นัทใครคะโอ้คนนั้นแน่เลย เบคอนที่ตัวเป็นสีสีปะเบคอนที่ตัวเป็นสีสีเบคอนที่ตัวเป็นสีสีเป็นแน่เลยเขา
มันไล่ตามฉันอะ เอ๊ะมีกล้วยน้อยอยู่ในท่อ
นะ คนนั้นน่ะเป็น
ทุกคนเราหนีกันครับ อีนัทติ้งอีนัทอีนัท ครับ โอเคครับน้องจะไปเปิดทีวีให้น้องก่อนนะฉันแอบแล้ว ตามมา ไม่ใช่ตามมา จ้าอุ้ย โอเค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  อ้าวมันหมดเวลาแล้วเหรอ
ยังไม่ได้หมดเวลาแค่นัดตุยเฉยๆ
แกไปดูศพฉันหน่อยสิ
ตุ้งตุ้งตุ้ง
แล้วก็อยู่สามคนอ่ะ
แต่ใครบ้าง
ก็สี่ มี มีฆาตกร มีนายอำเภอที่มีกระทิงอยู่บนหัว
และ ที่เป็นกล้วยปะ
แล้วก็มี ไม่ใช่มันอยู่บนโต๊ะกินข้าว
นายอำเภอที่เป็นกล้วยปะ
ไม่ใช่กล้วยนายอำเภอที่มันอยู่บนโต๊ะกินข้าวอ่ะ
ฉันไม่รู้ฉันแอบอยู่ที่ โทรทัศน์
ตอนนี้ฆาตกรอยู่ที่โรงรถครับ นี่ไงนี่ไง นายอำเภอนายอำเภอ
ก็แมวกล้วยยังไม่ถูกเหรอ
นายอำเภออยู่ข้างหลังแก เพื่อนยิงไม่โดน แกแอบอยู่ตรงไหนอ่ะ อีน้อยมันกำลังตามไปหาแก อีน้อย น็อตจูจูเออน็อตจูใต้ นายอำเภอก็ยืนอยู่ที่แบบ ลับๆอ่ะโอ้ my god นายอำเภอไม่ทำการอ่ะ นายอำเภอ อีน้อยไปดูศพฉันหน่อยดิมันไม่ได้แกแล้วอ่ะ
ไม่ได้ ฉันกำลังหนีจากอีฆาตกรก๊ก
เลี้ยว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  อีน้อยจะได้ถอยหลังสวยมากเลยอ่ะเอาบ้าฉัน อัดวิดีโอให้ดู
เอาฆาตกรออกอะนะ นะฆาตกรออกอะเหลืออีกสองวิเองฆาตกรออก
จริงเหรอ
อืม
ว้าว มันอัศจรรย์มากเลย อบกือ
นะมาเล่นแบบนี้กัน
แล้วพาฉันไปหน่อยสิฉันขี้เกียจเดินอ่ะ
เอานี้
เอานี่เอานี่เอานี่
อยากเกิดเป็นโมเวลดา ที่เป็น
เพื่อนขอไปด้วยสิ
วอลฮอปได้นะแต่ฉันวอลฮอปไม่เป็นอันนี้ นั่นจะได้เป็นอะไรอ่ะ
อือ innocent
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ต้องเชื่อ
ไม่เชื่อฉันจะแอบอยู่
ฉันก็แอบ แอบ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 
ใครปิดประตูวะเนี่ย
<laughs> ฉันไปเปลี่ยนที่ดีกว่าฉันเปลี่ยนที่ฉันเปลี่ยนที่
หรือเปล่า
ไหนว่าอัดวิดีโออยู่ป่ะเนี่ยไม่เห็นพูดอ้าวฉันเปรี้ยว ฉันโดนตัวแกแล้วฉันเปรี้ยวเลยเนาะ
ใช่ มันคือแมว
อีน็อต
แมว แมวจะทำให้ทุกคน
หัวฉลามหัวฉลามหัวฉลามเป็น แมวเป็นนายอำเภอครับแมวเป็นนายอำเภ อ
ตายอีกแล้วอ่ะ
แกเพื่อนของคนดูบ้างดิ
พูดกับคนดูได้ไงอ่ะคนดูยังไม่รู้เลยนะว่าเราจะสื่อสารกับเขายังไง
ก็เวลาแกเรากันก็พูดบ้างสิ
ก็ คือแบบ ตอนเนี้ยคือพวกเราก็กำลัง คือพวกเราอ่ะตายแล้วนะ เราโดนตัวนี้ฆ่าเรา เราโดนคนที่ชื่อโลลิพอปเปอร์เยลค่ะนะคะทุกคน
ฉันลามดึงดึงดึง อันยามดึงดึงดึง
ฉันจะลอง wall hop ดูนะนะ
หัวหอมคืออะไรอ่ะ
wall hop ก็ wall hop ไง wall hop ไม่ได้อะ wall hop ไม่
มันวอลฮอปได้แต่ในคอมเท่านั้นอะ
wall hop ในโทรศัพท์ได้แค่ว่าเราต้องพิมพ์ในโทรศัพท์เราจะ wall hop ในคอมได้ โอ้ยฉันอยากเป็น murder อ่า คือแบบฉันได้เป็น innocent อีกแล้วอะ อืมเดี๋ยวค่อย
อยากออกไปด้านนอกอ่ะมีผู้ป่วยด้วยอ่ะไปรับผู้ป่วย เดี๋ยวมานั่งตรงนี้เร็วมาแอบกัน
แกอยู่ไหนอะ
นี่ งั้นฉันแอบตรงนี้แหละ อีนะ แล้วนายแกอาบน้ำยัง
ยังเนี่ย
ฉันก็ยังเนี่ย แกไปเอาเพชรมาจากไหนอะน็อต
ไม่มีเพชร เพชรอะมันต้องใส่ Robux
อ๋อ
คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะทุกคน